สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย เอช Channel สายสวบครับ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้ว วันอาทิตย์อากาศร้อนสุดๆ โอ้ ตาย อยู่ได้บ่เนาะ ทำอะไรเจ๊ เบิ่งดูคนไปได้หยังมา พี่น้องเอ้ย ต้นกล้าพาเพลิน
มันต้องไปตอบกูกระดาษ
พ่อ พ่อ หนี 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 อย่ามาเฮ็ดหนี
แล้ว
เฮ็ดอีหยังกัน
โอ้ บักหอย เพิ่นไปเอาบักหอย
โอ้ เบิ่งดู
ว้าว
บักหอย
บักหอย
เอามาละใส่ นี่ไงบักหอย
ไปเอามาให้หั่น
ต้นเฮ็ดเป็นอยู่บ่ลูก
เฮ็ดเป็น แต่กวน
หอยขม
ออม
หอยจุ๊บ หอยขม
เออ เออ น้ำสกปรกลูก น้ำสกปรก
นี่
นี่แหละ ละอีใหญ่
เจ๊บอกเป็นคนไปหา
เอ๊ะ หอยเพิ่น
ไปงมเอาหรือว่าไปเฮ็ดหยัง
งมนี่แหละ
อ๋อ
ที่ดิ โอ้โห
บ่ ข้อยเอาใส่สีน้ำกัน
นี่ หอยก็อยู่อันนั้น ซ้ำนี่แหละ อยู่สาอะไรอยู่หอย
เอาลงใส่น้ำบาด
หน่วยใหญ่
บ่
มีแต่หน่วยใหญ่ แต่ว่ามันก็สิได้หน่วยหนึ่งนะ ย่างเป็นเมื่อย ว่านี่ นี่ นี่ ไปมา
คน เชอรี่ก็มา
นี่เบิด
ขอน้ำแม่
น้ำสกปรกลูก ไม่เอา ไปเอาอยู่ที่นู้นน่ะ
ข้างหลังบ้านได้ไหม ตรงนี้
เนี่ย
หลังบ้าน
เอาพัดบ่โทรมาหาเลยบ่ ฮ้อน ค่อยรับแล้ว
เป็นวุ่นวาย
ฮะ
เป็นวุ่นวาย
เป็นหยังล่ะ
บ่ได้ไปไส อยากไปหันไปนี่บ่ได้ไปว่ะ สะออนหอย
ไปเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นลาบปลาก่อน เพิ่นกำลังลาบปลาอยู่ ไปทางใดล่ะ หามดแดง หามดส้มใส่ปลา อากาศร้อนๆ พี่น้องเอ้ย ไปหามดแดงทางไหนเนาะ ติด ได้แล้วบ่
โอ้ แล้วล่ะ ไปเบิ่งกันนะ
ว้าย
มึงกันนะ
ฮะ เดี๋ยว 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 แป๊บนึง มันว่าเพิ่น พี่น้อง ดัมมี่ เยลลี่ เยลลี่ ดัมมี่ อ้าว ไม่ตอบ ไม่รู้ตัวไหนอ่ะ สีดำเหมือนกัน เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง เดี๋ยว แล้วเรามาที่นี่ คักบ่ พี่น้องเอ้ย
รสชาติเป็นจั่งใด ซิมเบิ่งให้แหน่ นุ่มบ่
เดี๋ยวนะ หาอาวุธก่อน ก้อยปลาส้ม
แล้วแล้ว ยังบ่ได้เปิดตัวนะ
คักๆ ไปแล้ว ไปเอาบักเหล้าเหล็กแล้ว
หึ อันใด
บักเหล้าเหล็ก
คือหยัง
เหล้าขาว
น้ำบักพร้าว ถ้าไปเอาอีหลี
จี้ขี้ปลาบ่
โอ้ย เราบอกของดีอยู่หม่องนี้แล้วอะ
โอ้ย คือเปื่อยจั่งซั่นล่ะนี่พวก เบิ่งแหน่ ซีฟู้ดจี้ขี้ปลา เอาวางไว้ข้างๆ กันได้ลูก พี่น้องเอ้ย แม่พ่อสัมผัสเนี่ย
ว่าไงครับ
เปิดเทอมวันที่เท่าไหร่
โรงเรียนกุชินารายณ์เปิดวันที่ 13 เดือนหน้าครับ เดือนพฤษภาครับผม
โอ้โห
อยู่เฮือนก็ซ้อมคือเก่าครับผม ออกกำลังกายไป ร่างกายมันแข็งแรง
เอาฝากช่องดู ฝากช่อง ช่องหยัง ภูลาวหยัง
ช่องผมบ่ครับ ติดตามทางในติ๊กต็อกได้ครับผม ช่องทางเดียวเลยก็คือ ภูลาวบ้าคลั่งครับผม
ภูลาวบ้าคลั่ง
ช่องเกี่ยวกับการออกกำลังกายของผมนี่แหละครับ
อ๋อ อ๋อ เป็นเด็กก็ไม่ยุ่งกับยาเสพติดมันบ่ลูก
บ่ยุ่งนะครับ ตัดออก
ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นะ ทั้งต่อหน้าลับหลังนะ
แม่นครับ
โอเค ที่ไหนมียาเสพติด เพื่อนฝูงก็บอกอย่าไปยุ่งนะลูกเด้อ
หนี หนีเลย ใกล้ๆ
บอกเพื่อนออกกำลังกายดีกว่า
แล้วแต่คนมักครับผม
นี่นะครับ บอกลูกบอกเต้า อย่าไปยุ่งกับยาเสพติด โอ้ย ลมวอยๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย ลมวอยวอย อ๋อ ใส่ละ ทีมงานเพิ่นไปใส่เบิดเนาะ คือมาถิ่มจั่งซี้ล่ะนี่ เฮ็ดกินเด้อพี่น้องนี่ บ่ได้เฮ็ดขายนี่ เพิ่นไปลงปลากัน
ก้อยปลาส้มครับ
ก้อยปลาส้ม ใส่หยังแน่ลูก ใส่มดแดงแม่นบ่
โอ้ นี่แหละครับ นี่แหละครับ
เอากินให้เบิ่งดู
นี่ครับ โซ่เลยครับนี่ โซ่เลย
อ๋อ
ปิดตากินยังไงครับนี่
ปิดตากินไปเลย ซิมไปซิมมาเบิดจ่อยฮะนี่
เบิดจ่อยนะ
นี่พี่น้อง
ขอบคุณแฟนคลับ
ลาบปลา
คุณพ่อนะครับ
ลาบปลาตะเพียน ใส่มดส้ม ใส่มดแดง
ว่าลุงสันนี่เฮ็ดบ่คาวเด้ ผู้อื่นเฮ็ดนี่คาวเด้ อีหลี นี่ เฮ็ดคืออีหลี คือครับ
มดส้ม
ฝีมืออาหารทุกคนต้องมีติดตัวเด้อ
ตอนนี้กำลังจี่ขี้ไข่ปลาอยู่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศท้องทุ่งมึงเนี่ย คาเฟ่ นี่ ร้านอาหารครัวริมนาครับ มึงเนี่ยนะ มึงสภาพครัวริมนา ดูไป เอาฝากพี่น้องไว้ครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ ข่าใบมะกรูดให้ด้วยครับ ผู้ใดมา อ่ะ คิดมาแล้ว เอาจักหน่อยหน่อย จักหน่อยหน่อย จักหน่อยหน่อย
ชิมอีกครับ
โอ้
ชิมอีกครับ ชิมอีก
เอาชิมเลย ชิมเลย เบิ่งเนี่ย เบิ่งทรงผมเนี่ยพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะ เท่ปะ
นี่แหละ เพื่อไปตัดทรงลุงสัน
<laughs>
นะครับผม ปีชาครับ
ร้านเปิดเองตัดเอง
เปิดเองตัดเองครับ ทรงนี้นะครับ ผมนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับ ดีครับ
แบบนี้ครับ